ก่อนจะรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ และถ้าใครชอบใครถูกใจคลิป อยากจะสนับสนุนเบิ้มเพิ่มเติม สามารถสนับสนุนได้โดยการสมัครสมาชิกช่อง หรือ donate เพื่อเป็นค่าอาหารน้องวินเทอร์ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเบิ้มด้วยค่ะ อยากจะเติมเกมมือถือที่ทั้งถูกและปลอดภัยกันไหมคะ วันนี้นุงเบิ้มมีร้านรับเติมเกมมานำเสนอ เรือจีโร่โมบายเกมท็อปอัพ รับเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวก รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย 100% No Refund แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะหนีไปเล่นเกมไหนเรือจีโร่จะตามไปเติมให้ทุกเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจนุงเบิ้มเกมเหม่อนะคะ จะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมกันทุกคนเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้งเบิ้มเกมเหมือนะคะ อยู่กันในเกม RagnarokXNextgeneration เช่นเคยค่ะ และเดือนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในเดือนแห่งการฉลองครบรอบ 3 ปี ROX นะคะ เกมเปิดมา 3 ปีแล้ว มีใครเพิ่งมาเล่น มีใคร return มีใครเปลี่ยนตัวละครหรือเปลี่ยนไปเล่นเซิร์ฟใหม่กันไหมคะ เคยพลาดเซตการ์ด collab พลาดแฟชั่น พลาดสัตว์ขี่น่ารักน่ารัก หรือว่าพลาด status สมุดฝากการ์ดบ้าง รู้สึกเสียดายกันไหมคะ ล่าสุดนะคะ วันนี้ทางหน้าเว็บไซต์เติมเงินหลักของ ROX เนี่ย มีการจัดกิจกรรมเติมเงินรับแต้มหมุน Lucky Draw นะคะลุ้นรับของขวัญสุดพิเศษกันเลยค่ะ กิจกรรมนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ค่ะ โดยในประเทศไทยนะคะ จะต้องเป็นการชำระเงินผ่านทางช่องทาง True Money นะคะ จับรางวัล 1 ครั้งใช้ 1 แต้ม โดย 1 ตัวละครเนี่ยจับได้สูงสุด 500 ครั้งต่อวันค่ะ ส่วนรางวัลใน Lucky Draw มีอะไรบ้างนั้นนะคะ ในของรางวัลเนี่ยจะมีทั้ง Diamond แล้วก็คริสตัลให้ลุ้นรับกันตามแบบฉบับของ Lucky Draw เติมเงินอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษจริงๆเนี่ยค่ะ จะเป็นแพ็คของขวัญสุดพิเศษเลยค่ะ มีแพ็คสุ่มการ์ดฟ้าหวนคืน limited แพ็คสุ่มการ์ดทองหวนคืน limited แพ็คเลือกการ์ดทองหวนคืน limited แพ็คเลือก costume หวนคืน limited และแพ็คเลือกสัตว์ขี่สุดพิเศษค่ะ ได้ยินชื่อแพ็คแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ตื่นตามากนะคะ มาดูของที่เราจะได้ในแต่ละแพ็คกันดีกว่าค่ะ เริ่มที่แพ็คแรกเลยนะคะ แพ็คสุ่มการ์ดฟ้าหวนคืน limited เนี่ย เป็นแพ็คที่นำการ์ดฟ้าจาก collab นะคะ ถึง 4 เรื่องกลับมาให้เราได้สุ่มลุ้นกันดังนี้ค่ะ เป็น collab Slime ภาคแรกนะคะ collab Attack on Titan collab Demon Slayer และ collab Ultraman ค่ะ สามารถดู status การ์ดได้ตามนี้เลยค่ะ ก็จะแอบสุ่มในสุ่มนิดนึงนะคะสำหรับแพ็คสุ่มการ์ดฟ้าหวนคืน limited เนาะถัดมาค่ะแพ็คสุ่มหรือแพ็คเลือกการ์ดทองหวนคืน limited นะคะ เป็นแพ็คที่นำการ์ดทองจาก collab 3 เรื่องค่ะ กลับมาให้เราได้ลุ้นกันค่ะ ซึ่งใน Lucky Draw นะคะ จะมีโอกาสได้ลุ้นรับทั้งแพ็คสุ่มการ์ดทองหวนคืน limited และแพ็คเลือกการ์ดทองหวนคืน limited เลยนะคะ โดยการ์ดนะคะจะมีการ์ดจาก collab ทั้งหมด 3 collab ดังนี้ค่ะ collab Attack on Titan นะคะ collab Demon Slayer และ collab Ultraman ค่ะ มี status การ์ดดังนี้เลย ซึ่ง 2 แพ็คนี้นะคะ แพ็คสุ่มหรือแพ็คเลือกการ์ดทองหวนคืน limited เนี่ย จะมีการ์ดข้างในเหมือนกันดังนี้เลยนะคะ แตกต่างแค่สุ่มหรือเลือกเท่านั้นเอง แพ็คต่อมานะคะ แพ็คเลือก costume หวนคืน limited ค่ะ เป็น costume จาก collab Slime 1 collab Attack on Titan collab Demon Slayer และ collab อุลตร้าแมนค่ะ ขนมาให้เลือกกันแบบจุใจตามนี้เลยนะคะ ส่วนแพ็คเลือกสัตว์ขี่นะคะ จะมีสัตว์ขี่สุดพิเศษกลับมาให้เราได้เลือกกันค่ะ ก็คือสัตว์ขี่รังกะจากสลาม1นะคะ และสัตว์ขี่ไททันจาก Attack on Titan ค่ะ บอกเลยว่าเด็ดมากๆนะคะสำหรับคนที่ต้องการการ์ดและ costume จาก collab เหล่านี้เนี่ย มี diamond ก็ไม่สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ในเกมเนี่ยหมดจากตลาดกลางแล้วแทบทุกอย่างเลยค่ะ ใครที่กำลังรอการ์ดเหล่านี้อยู่นะคะ บอกเลยค่ะว่าห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ไว้เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย